ตั้งใจหน่อยนะโทมัส นายต้องเข้าที่หนึ่งให้ได้ ฉันจับตาดูเธออยู่นะ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะร้อนแรงมากเลย เตรียมตัว ระวัง ไป เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่แฟร์เลยอะ โซฟีเธอมาสายเสมอเลยสวัสดีจ้า ฉันมาแล้วล่ะ มาสักที นี่เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ โซฟี ไม่ ขาของฉัน คุณผู้หญิงครับ คุณได้ยินผมไหม ตอนนี้ผมชูนิ้วอยู่กี่นิ้วครับ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันปวดหัวมากเลยนั่นมันอะไรอะนี่คือเฝือกไงครับ มันจะช่วยทำให้คุณหายเร็วขึ้นนะครับ เฝือกของสาวสุดร่ำรวยคนนี้ทำจากทองคำเลยล่ะ คุณต้องดูแลขาของคุณให้ดี และพักผ่อนเยอะๆนะครับ โอ้ทำไมต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันด้วยนะ มันดีมากเลยล่ะ ที่มีเพื่อนคอยอยู่ดูแลคุณเสมอแบบนี้ พวกเราต้องซื้อขนมให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะ ห้ามลืมมันฝรั่งทอดด้วย นี่เธอหลบหน่อยสิจ๊ะ นี่คุณน่าจะอายบ้างนะคะ ไม่มีมารยาทเลยอะโซฟีเธอคิดว่าช็อกโกแลตนี่แหละเป็นยาที่ดีที่สุดสำหรับเธอ เธอแค่อยากทำให้ตัวเองมีความสุขนะแต่ดูเหมือนว่าที่แคชเชียร์จะมีแถวยาวมาก แบบนี้มันไม่ได้เลยนะ โทมัส ฉันอยากให้นายช่วยหน่อยอะนั่นมันเสียงอะไรกันนะ ขอทางฉันหน่อยสิจ๊ะ นี่เป็นเรื่องฉุกเฉินมากเลยนะ แถมฉันรีบมากด้วยอะดีขึ้นเยอะเลย คุณลืมสแกนอันนี้ด้วยนะคะ โอ้ ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณผู้หญิง คุณจ่ายเรียบร้อยแล้วเหรอครับ เร็วเข้า ไปกันเลยดีกว่า นี่แหละคือการผจญภัย ฉันว่าฉันจอดรถไว้แถวนี้นี่นา บิงโก นี่ไงเจ้าหนูน้อยของฉัน ฉันแค่ต้องเข้าไปนั่งที่เบาะคนขับให้ได้ อุ๊ย ดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดพลาด สงสัยแบบนี้คงจะไปได้ไม่ไกลหรอกนะ รถคันนี้ไม่เหมาะกับฉันเลยอะฉันว่าฉันต้องการคันใหม่แล้วล่ะ ถ้าจะเปลี่ยนรถเหมือนกับเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่เลยนี่นะ นี่มันคือความคลาสสิกของโซฟีเลยล่ะ ฉันอยากได้คันใหญ่ๆหน่อยอะนี่ไงล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังตามหาอยู่เลย เนี่ยรถในฝันของฉันเลย ฉันอยากซื้อมันมากเลยอะนี่คุณครับ พวกคุณมองอะไรของคุณน่ะ สวัสดีค่ะ ฉันอยากซื้อรถของคุณหน่อยนะคะ อย่าฝันไปเลยนะครับ แล้วถ้าเรามาตกลงกันหน่อยล่ะคะ งั้นก็ได้ครับ คุณมีอะไรมาแลกล่ะ ฉันก็มีแค่ของเล็กๆ น้อยๆนะคะ คุณคิดว่าคุณจะมีเงินซื้อรถของผมเหรอ แล้วถ้าเงินแบบนี้ล่ะคะ พอไหม อะไรเนี่ย นี่คุณจริงจังหรือเปล่าอะจริงจังมากเลยค่ะ สรุปตกลงไหมคะ ดูเหมือนว่ามันจะ work ด้วยล่ะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เธอห้ามคิดที่จะข้ามวันออกกำลังกายเลยนะโซฟี แล้วฉันจะไปออกกำลังกายอะไรได้ล่ะ ง่ายจะตาย เธอก็นั่งดูฉันปีนกำแพงแบบนี้ไง ตอนนี้ตาเธอแล้วล่ะ เร็วเข้า นี่มันทรมานมากเลย ใครปีนเร็วที่สุดนะหรอ ก็ฉันนะสิ นี่เขาแกล้งฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีเจ้าถิ่นอยู่ด้วยนะ นายมีปัญหาหรือไงฮะพ่อหนุ่ม ออกไปเลยนะฉันก็อยากเล่นอันนี้เหมือนกันน่ะ ได้เลยนายอยากเจอแบบนี้เองนะ1 2 3โอ้ นี่มันเจ็บมากเลยอะเจอกำปั้นของฉันหน่อยเป็นไง ไหนมาดูหน่อยสิว่านี่ใครกันนะเอาไปเลยจ้าฉันมีแค่นี้แหละดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มอันธพาลคนนี้เขาจะไม่ยอมให้ใครมาติดสินบนเขาหรอกนะแหมดูนี่สินี่มันไม่ใช่แค่เฝือกนะเนี่ยนี่มันทองคำแท้เลยนี่นาถอดมันออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ดูเหมือนว่าเธอจะมีรีเฟล็กที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะใช่แล้วสงสัยจะไม่มีอันตรายแล้วนี่มันปีอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหว้าวนายชอบพาฉันมามีปัญหาเสมอเลยนะปีนขึ้นมาเลยเพื่อนรักนายตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ย ลูกค้าสุดร่ำรวยเป็นที่ต้อนรับในซาลอน VIP แบบนี้อยู่แล้วล่ะฉันกำลังต้องไปงานที่สำคัญมากเลยล่ะค่ะแต่ฉันก็มีสิ่งนี้อยู่ด้วยจริงๆแล้วพวกเราไม่ได้รับทำเรื่องพวกนี้หรอกนะคะแล้วถ้าฉันจ่ายเงินเพิ่มหน่อยล่ะคะทำไมคุณไม่พูดแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะคะการเป็นเศรษฐีเนี่ยมันดีมากเลยล่ะสงสัยฉันคงต้องใช้อุปกรณ์ที่มันจริงจังสักหน่อยแล้วคุณแน่ใจเหรอคะว่ามันปลอดภัยอ่ะใช่แล้วล่ะมันก็อาจจะฟังดูน่ากลัวสักหน่อย โอเค วันนี้พอแค่นี้ละค่ะมันสวยมากเลย ว้าวมันสวยมากจริงๆเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าเฝือกอันใหญ่ๆจะกลายเป็นรองเท้าสวยๆแบบนี้ได้ คุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านนี่คือผู้เข้าประกวดนางงามคนแรกของเราคุณแคนดิส ดูสิว่าเธอสง่างามมากแค่ไหน ผู้เข้าแข่งขันคนนี้จะต้องได้ที่หนึ่งแน่นอนเลย ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ เฮ้ย แต่ว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของเราอยู่บนรันเวย์แล้วล่ะโซฟีเธอทำได้ดีมากเลยถึงแม้ว่าเธอจะบาดเจ็บอยู่ก็ตามรางวัลตุ๊กตาทองคำวิบวับตัวนี้ต้องตกเป็นของเธอแน่นอนมาเลยมาเลยจ้าแล้วรางวัลตุ๊กตาวิบวับก็ตกไปเป็นของคุณโซฟีมันเหมาะกับคุณมากเลยครับ นี่มันน่ารักมากเลยฉันชอบสีทองมากเลยล่ะฉันอยากจะขอบคุณเพื่อนๆและครอบครัวของฉันที่คอยสนับสนุนฉันเสมอเลยค่ะบราโวเธอพูดได้ดีมากเลยล่ะ ถึงจะได้รับบาดเจ็บแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้พลาดการไปดูหนังหรอกนะโอ้ทับเท้าฉันทำไมเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าโทมัสและโซฟีจะไม่รู้เลยล่ะฉันชอบนักแสดงคนนี้มากเลย เขาตลกมากเลยนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันมองแล้วไม่เห็นเลยอะก็แน่นอนนะสิวีลแชร์ของโซฟีเธอบังวิวหมดเลยอะ งั้นฉันขอที่ของเธอได้ไหมไม่มีทางอย่าฝันไปเลยจ้ะ นี่คือค่าชดเชยจากความไม่สะดวกของเธอนะ แหมเธอจะเอาอย่างนั้นเหรอแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้พวกเราก็สามารถสนุกกับการดูหนังได้แล้วล่ะโอ้โอแต่มันก็ยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อ่ะ แต่เดี๋ยวโทมัสเขาจะช่วยเองวางขาของเธอไว้ข้างบนหลังของฉันได้เลยนะใช่แล้วล่ะนี่แหละคือความสำคัญของเพื่อนใช่ไหมค่อยยังชั่ว นี่มันเยี่ยมมากเลย ไม่เอาดีกว่าจ้ะที่รักฉันไม่ชอบเลยอะ ว้าวดูตัวนี้สิ ฉันชอบสีนี้มากเลยอะพวกเราเอาตัวนี้ดีไหมคะโอ้โหได้โปรดถ้าคุณอยากได้มัน งั้นพวกเราซื้อมันก็ได้ครับเอาระวังหน่อยสิครับว้าวนี่มันสวยมากเลยล่ะ โอ้ว้าว ชุดนี้มันอยู่ในคอลเลกชันล่าสุดเลยนี่นาขอโทษทีนะคะคุณช่วยส่งชุดนั้นมาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะแหมก็ได้ค่ะแล้วถ้าเป็นสีแดงล่ะคะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณไม่คิดว่าที่นี่มันเล็กเกินไปสำหรับ4คนเหรอคะพวกเขาใจดีมากเลยอะว่าแต่ฉันจะเอาชุดไหนอีกดีนะดูนั่นสิแบบนี้คุณคงไม่ต้องการราวตากผ้าแล้วล่ะเฝือกสีทองของฉันมีประโยชน์กว่าเยอะเลยฉันรักการช้อปปิ้งมากเลยล่ะ อยู่บ้านแบบนี้มันน่าเบื่อมากเลย โดยเฉพาะตอนที่คุณป่วยแบบนี้ฉันเบื่อจะตายแล้วเนี่ย เรามาเซลฟี่กันหน่อยดีไหมไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย เราก็ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันมาตั้งนานแล้วเนาะ เราแค่ต้องหามุมดีๆสักหน่อย ไม่อะแบบนี้ต้องไม่ work แน่ โซฟีเธอมีไอเดียเจ๋งๆอีกแล้วล่ะแล้วถ้าพวกเราลองใช้ไม้ช่วยเดินของฉันเป็นไม้เซลฟี่ดูล่ะไหนมาดูหน่อยซิว่าจะเป็นไงบ้าง ยิ้มหน่อยเร็วอีกรอบนึงนะ คราวนี้มองไปอีกด้านหนึ่ง ดูนี่สิดูเหมือนว่ามันจะเจ๋งมากเลยนะเนี่ย ว้าว
Wow!
นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เยี่ยมมาก เห็นไหมล่ะไม้ช่วยเดินของฉันนี่แหละมีประโยชน์ที่สุด ฉันเลือกไม่ถูกเลยอะว่ารูปเซลฟี่รูปไหนสวยสุดโอ้
Oh.
ฉันพูดเรื่องอะไรของฉันเนี่ย ดูเหมือนว่าโซฟีจะตกแต่งเฝือกของเธอด้วยรอยสักหน่อย พวกเราต้องการลายที่โรแมนติกนิดนึงอะพวกคุณมาถูกที่แล้วล่ะค่ะฉันเป็นช่างสักที่เก่งที่สุดในเมืองนี้เลยนะฝากถือหน่อยสิจ้าโทมัส ฉันอยากสักตรงนี้จ้ะ ยังไงลูกค้าก็ต้องถูกเสมอแล้วเนาะพร้อมหรือยังคะ ดูเหมือนว่าโทมัสจะไม่ค่อยเชื่อมือเธอสักเท่าไหร่นะ ดูก่อนนะโอ้โอไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ฉันเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วล่ะ อุ๊ยตายแล้ว เสร็จหรือยังคะเนี่ยเยี่ยมไปเลยละค่ะ perfect มากเลยค่ะ เออคุณใจดีมากเลย แถมผลลัพธ์มันก็ดูดีมากเลยล่ะอย่าลืมรีวิวให้กันด้วยนะคะ ฉันรักลูกค้าสุดร่ำรวยมากเลย ถึงแม้ว่าคุณจะใส่เฝือกอยู่แบบนี้คุณก็สามารถสนุกได้นะงั้นเรามาเต้นกันไปทั้งคืนเลยดีกว่าใช่แล้วล่ะเปิดเสียงดังๆหน่อย ตอนนี้ถึงเวลาที่หนุ่มๆจะชวนสาวๆไปเต้นกันแล้ว โถเอ้ย ดูเหมือนว่าหนุ่มๆเขาจะยุ่งกันหมดเลยงั้นฉันเต้นกับเพื่อนสนิทของฉันก็ได้คุณผู้หญิงครับไปเต้นกันหน่อยไหมครับนายใจดีมากเลยอะแล้วเฝือกก็ไม่ใช่ปัญหาของพวกเราเลยด้วย ดูสองคนนั้นสิ พวกเขาเจ๋งมากเลยนะ ดูสิเมลิซ่า มันโรแมนติกมากเลย เนี่ยอย่างกับไททานิกเลยผมรับคุณไว้แล้วล่ะวู้ฮู้ ขนาดคุณบาร์เทนเดอร์ยังชอบมากเลย ดูเหมือนว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่โดดเด่นมากเลยล่ะ เธออยู่ไหนกันนะ ฉันอยู่นี่จ้า ฉันรอจะเจอเธอไม่ไหวแล้วอะโอ้ระวังหน่อยนะจ๊ะโทมัส โอ้ไม่นะ เปลือกกล้วยอีกแล้วเหรอเนี่ย เธอช่วยออกไปจากฉันทีสิ เอวฉันว่าคราวนี้พวกเราน่าจะไม่เป็นไรนะ โอ้ไม่นะ แขนของนาย ตื่นได้แล้วครับพ่อหนุ่มขี้เศร้า ตอนนี้ผมชูอยู่กี่นิ้วครับ ใช่แล้วล่ะ จักรวาลมักจะเล่นตลกกับพวกเราเสมอ คุณต้องดูแลแขนของคุณให้ดีแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ แหม งั้นตอนนี้ฉันจะช่วยนายเอง ไปกันเลย คุณชอบวิดีโอของเราไหม คุณมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลือคุณแบบนี้บ้างหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow